ไอซ์ ปรีชญา ควงหลานประชันแซ่บ เซ็ตนี้น่ารักคูณสอง สวยขึ้นผิดหูผิดตาจริงๆ สำหรับไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร นักแสดงสาวคนสวยที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งว่าไปอัพซิลิโคนจมูกมาใหม่ บอกเลยว่าสวยเป๊ะ คุ้มค่ากับการเจ็บตัวครั้งนี้ นอกจากหน้าตาเป๊ะแล้ว เรื่องหุ่น เรื่องรูปร่างเธอก็ยืนหนึ่งไม่แพ้ใคร อย่างเซตภาพชุดบิกินี่สีส้มแสบตาที่กวาดยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ไปถล่มทลาย แต่ความน่ารักอยู่ตรงที่น้าไอซ์ชวนสาวน้อยลูกครึ่งมาแต่งชุดแซ่บแชะภาพร่วมกัน เป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักๆชวนยิ้ม ละมุนหัวใจ